คติธรรมคำสอนของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ กูจะทำให้ชาวบ้าน เพื่อตอบแทน ข้าวน้ำที่เขาให้กูกินทุกวัน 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คาถาบูชาและอธิษฐานขอพรจากหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ สุปฏิปันโนปริสุทธโธภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มหาปุญโญ มหาราโภ ภวันตุเม สุปฏิปันโนปริสุทธโธ ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม สุปฏิปันโนปริสุทธโธ ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม สุปฏิปันโนปริสุทธโธ ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม สุปฏิปันโนปริสุทโธ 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 ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม คาถาเรียกเงิน ของหลวงพ่อคูณปริสุทโธ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา วินาศสันติ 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 พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา วินาศสันติ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใคร